หน้าที่เภสัชกร ประจำโรงพยาบาลนครพิงค์ 1. การบริการเภสัชกรรมผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน 2. งานบริการทั่วไปของโรงพยาบาล 3. เภสัชสนเทศ 4. งานคุ้มครองผู้บริโภค 5. งานผลิตยา 6. งานเวชภัณฑ์ 7. PTC วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักการบริบาลเภสัชกรรม ผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน งานคลังยาและเวชภัณฑ์ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนการจ่ายยา ลำดับแรก ยื่นใบสั่งยาที่ห้องการเงิน หลังจากนั้นชำระเงินให้เป็นที่เรียบร้อย เภสัชกรจะทำการปริ้นฉลากจัดยาโดยผู้ช่วยเภสัชกร และมีเภสัชคอยตรวจเช็คยาอีกหนึ่งครั้ง สุดท้ายเภสัชกรจะต้องเป็นผู้ดำเนินการจ่ายยาให้กับผู้ป่วย การจ่ายยา เภสัชกรแนะนำวิธีการใช้ยาอย่างถูกต้อง และมีวิธีการติดสติกเกอร์ที่ขวดยา เพื่อให้ผู้ป่วยมีอัตราการใช้ยาอย่างถูกต้อง เช่น ยาหยอดตาจะต้องมีสติกเกอร์ติดที่ขวดยาข้างซ้ายและข้างขวา เป็นต้น ในขั้นตอนต่อมา มีการยืนยันตัวตนผู้ป่วย โดยวิธีการเรียกตามบัตรคิว และให้ผู้ป่วยทวนชื่อนามสกุลเพื่อเช็คความถูกต้อง มีการทำ DUE รวมทั้งการจัดส่งยาทางไปรษณีย์สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการไปรับยาที่ร้านยา เนื่องจากไม่สะดวกไปรับยาที่โรงพยาบาล โดยนำบัตรนัดมาที่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการ ก่อนจัดส่งเภสัชกรมีหน้าที่ในการตรวจเช็ครายการยาก่อนเสมอ วิธีการป้องกันการคลาดเคลื่อนทางยาในกลุ่มยาที่เป็น LASA Drug ได้แก่ ใช้วิธี Tall Man Letter การติดสติกเกอร์สีฉูดฉาด การทำคู่ LASA Drug ที่มีการจ่ายผิดอยู่บ่อยๆ ครั้ง ให้เภสัชกรทุกท่านรับทราบเพื่อป้องกันการใช้จ่ายยาตัวนั้น และก่อนจ่ายยาต้องมีการเช็คทุกครั้งเสมอ ในส่วนกลุ่มยาที่เป็น High Alert Drug ก็จะมีการติดสติกเกอร์ มีตู้ยา High Alert Drug แยก และก่อนจ่ายยาจะต้องมีการเช็คยาทุกครั้งเสมอ มีระบบการชำระเงินผ่านตู้อัตโนมัติ และมีพื้นที่ในการให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้ยา ระบบการแจ้งเตือนการแพ้ยา โดยเป็นบทบาทของเภสัชกรที่ต้องซักถามผู้ป่วยก่อนเสมอ แล้วบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อแก้ปัญหาการแพ้ยาให้มีอัตราการเกิดเท่ากับศูนย์ งานคลังยาและเวชภัณฑ์มี2ส่วนที่ต้องรับผิดชอบ คือ งานจัดซื้อและงานคลังยา นอกจากนี้ยังมีการจัดส่งยาให้สถานีอนามัยสัปดาห์ละ1ครั้ง เภสัชกรคอยตรวจเช็คสภาพยาว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือไม่ เช่น เม็ดยาไม่แตก ไม่มีความชื้น ตรวจเช็คอุณหภูมิสำหรับการเก็บยาไว้ในที่อุณหภูมิต่ำหรือ cold chain เก็บยาไว้ในคลังยาโดยมีประตูล็อกกลอน2ชั้น บันทึกอุณหภูมิยาที่ 25 องศาบวกลบ 2 องศา วันละ 2 ครั้ง มีสัญญาณแจ้งเตือนหากมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง มีเครื่องปั่นไฟ หากในห้องมีความชื้นสูง แก้โดยเร่งแอร์หรือปรับ air condition มีการสำรองยาประมาณ 1 เดือนครึ่ง ส่วนมากใช้ยาหมดภายใน 1 เดือน การจัดเรียงยาในคลัง จัดเรียงตาม generic name ตัวอักษร A ถึง C ตามบัญชียา ตามยาเม็ด และยาน้ำ ที่บริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยใน จัดยาให้คนไข้ในวอร์ด สำรองยาสำหรับผู้ป่วยค้างคืน จัดยาให้ผู้ป่วยที่ discharge กลับบ้าน มีการติดตาม ADR เภสัชกรต้องรีวิวชาร์ตผู้ป่วยก่อนกลับบ้าน มี emergency box สำหรับผู้ป่วยฉุกเฉิน เช่น anaphylaxis ขั้นตอนการจ่ายยา แพทย์ออเดอร์ เขียน Doctor Order Sheet เภสัชกรตรวจเช็ค คีย์ข้อมูลลงในระบบคอมพิวเตอร์ เภสัชกร ผู้ช่วยเภสัชกรช่วยสแกนดูอีกรอบ ปริ้นฉลากยา ผู้จัดยาคือผู้ช่วยเภสัชกร เช็คก่อนส่งมอบยา ส่งยาในวอร์ด เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ หลังจากที่เราได้มาศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนๆคงจะได้รับความรู้ทั่วหน้า และสุดท้ายกลุ่มของพวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตตี้ ซึ่งเป็นพี่เภสัชกรโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ได้พาเราไปเรียนรู้ในการบริการเภสัชกรรมแต่ละหน้าที่ และขอขอบคุณท่านอาจารย์อุสาวดีสุตภักดิ์ที่สละเวลาร่วมไปกับเราครั้งนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้หากผิดพลาดประการใด ทางกลุ่มของเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอจบการนำเสนอ